ฝ่าอะไรเหี่ยวหัดเหี่ยวหัดส่ง
อีเวนต์
<laughs> เออ ลงลงอีเวนต์
ไป
ไปลงอีเวนต์เลย
กันนะฮะ ตืด
เอามาเอามาเอามา
เราเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง
มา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 
อ่า เดี๋ยว
จะหมู่หรือจะจ่า
เออจะหมูหรือจะจ่าหรือจะหมวด นะ ไป
โดดเลย
ต้องเจอ ต้องเจอสูตรนี้ครับเอียงเข้าไป
จะจ่าหรือจะดาบก็วันนี้แหละ
เออ
ไปเล่นขอบไปเลยเหรอ ถ้าไม่ไหวเอาปืนออกนะ
อ๋อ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 
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
นะเราลงตึกนี้สวยแล้ว
ถ้าไม่ไหวเอาปืนออกได้เลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อค่า
ตายผมตาย
ค่า ค่าค่าค่า ค่า
อยากจะบอกว่าผมมาด้วยความมั่นใจ
อู้ยเดี๋ยวมาสุดท้าย
มึงกับบริยานอะ
อุ้ยเป็นไงล่ะ
อ้าวปืนเบิด
บนหัวผม
กับบริยานอะกับบริยานอะ อย่า
โอ้ยิงเขาไปถึง
สวยสวยสวย
ว่าได้ถอ ว่าเอาฟะ
มาด้วยความมั่นใจ
เออ ไปขอขอแขกๆอยู่แถวนี้
เสร็จละ
ตาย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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย โอ้
ไปจอบอยู่คอยจอบอยู่
ได้ยินแล้วมึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ใช่หรือจาน
ติดเปรี้ยว
มันบ่
มิวสิก
อ่า มิวสิก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
นาว
เต้นเราเต้นแล้วมันเต้นแล้ว
เอา
เอ้า เฮ้ย
เอา โอ้ยหมูมัน
ก็แล้วอ่ะ
เอา
ว้ายนกคือกัน
สวยมันมันน็อกคือกันมันน็อก
เออนกกัน ว้า
อุ้ยหมูมันมา
โอ้คนละตีคนละตี
บ่แม่นหมูมันมันมาลาดมันมาลาด
เออ เออเออ เอ้ย อ่า อันอัน
โอ้ย คือบ่ว่าวะ
โอ้ย
ปิ
มันวาบมาลาด
โอ้เขาวาบมา เขาวาบมาลาด
ตอนนี้มันอยู่กับพวกพี่ไหม
โอ้ยบ่ทัน
โอ้
ยูพี ยูพีปีปีปีอี ใจเย็นเด้อยังไหวเด้อ
ใช่ปะ
ไปลงมิดดีกว่า
ลุงเห็นบอกเออจะท้ายกันจ้ะ
เดี๋ยวผมผมมีทางนี้
โอ้
Thank you.
เห็นผม
ออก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 มาออกมาออกมา
เออออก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 
โอเคโอเค
ออกมาออกมาบ่ไหวออกบ่ไหวออก
ออกก็ออกตัวเออ
โอ้ผมออกมาได้
มาเรียบร้อย
ออกจากไหนล่ะ
ออกไป
ออกสุดเลย
ผมออกมาได้
ไปก่อนละเด้
หนูลืมหนูลืมชุบหมู่ออกมานำหนูออกมา
ต้องกัด
อ
ก่อนหมู่เลย
ต้องสู้อย่างเดียว
คนหนึ่งมันสิออกได้
พูดแต่ว่าเมื่อกี้มัน
เออบ่ได้สูบ
มาทางเดียวแนววะ
ออกมาก่อนหมู่
บ่ได้สูบเลือดสีเลย มันดำยิ่งเว้ย
หนูถิ่มแล้ว
คนหนึ่งมันออกได้เลยคนหนึ่งครับผมสู้ก็ออกได้
เออ เออ
เจ
ออกไปเลยครับ
เฮ็ดบาปกันเว้ย มีผู้ใดโดด
เราล้มก่อน
ไทเฮาบ่นี่
ผมผม
เลยมาเลยอ๋อ
โอเคโอเค
ไทเฮาไทเฮา
อู้มีฟีซ่า
บ่ได้สิเข้ามิด หนูต้องรอหมู่ก่อนหนูไปผู้เดียวหนู
ว้าว
บ่ไหว
เออ
ไปไปไปเฮา เดี๋ยวมาเด้อ
โอ้
ว่าหนูหนูหยิบร้อยนัดมาหนูออกมาจากหั้น
ทีมเรือสี่
ออกแบบบ่เอาหมู่พร้อมเออผู้หนึ่งก็ล้มผู้หนึ่งก็บ่มีเลือด
ทีมเรือสี่ย่างคักว่าหั่นอ๋อ เฮ็ดบาปกันบ่รู้
ผมก็บ่จักคือกัน
แต่สีมาไปล่ะ
มัน
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ยมีตัวอ๋อบ่
สู้เขาสู้เขา
สวย
สู้เขา โอ้ย
ภูเขาเขามันแรง
เนี่ยตัวของแท้แล่นมาแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ย
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ
มีตัว
โอ้
คนแน่นอนคนแน่นอนเลย
คุณแน่นอนและนอนแน่
นั่นคนอีหลี
เสียงมันไกลหนูแรงเดะ ดูดู
อ๋อออกมาได้
ได้อยู่อาจารย์
สวย
ไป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  ไป ไปจาน
โอ้
ลูกลูกลูกโอ้ยังวะโอ้เฮีย
อืม
เอาลูกซองมาจ่อข่อย
เรือ
อุ๊ยไป
เรือจอด
หนูบอกเลยว่าหนูสิบ่
ไปบ่ขึ้นเรือบ่
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือกันอยู่บ่ครับไปขึ้นเรือกันอยู่บ่
ขึ้นเรือบ่
โอ้
ไป
ยหนู
เรือจอด
ไปไป
ขึ้นเรือหนูเล่น
ไปไปไป ไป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 
หนูเล่นบ่เป็นเลยเดะ
อ๋อ ไปขึ้น
มามาฝนมา
มาขึ้นเรือกันครับ
สิขึ้นอีหลีบ่
โอ้มันไปแล้ว
มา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 
อย่างอย่างน้อยเราไป
มันมันท่ากระจอดครับท่ากระจอด
เอา airdrop ไปยังดี
เออเราเอรับไป
ไปไป
ไปเอา airdrop ไปยังดีอย่างน้อยก็ได้อ๋อหัว
แต่ละหม้องขึ้น
มาขึ้นรถ มาขึ้นรถ
พี่ครับมาขึ้นรถพี่ครับขึ้นรถพี่
จะจอดบ่ กูคือตื่นเต้นแล้ววะตื่นเต้นตื่นเต้น
มาขึ้นรถ มาขึ้นรถ
ไปไปไป
โอ้ย airdrop ข้างหลังก็มี เออ
โอ้โหหนูบอกเลยว่าหนูขึ้นเรือยามใดหนูตายยามนั้น
เขาดักบ่
คือตื่นเต้นแท้
อู้ airdrop สาม
อู้ airdrop
เนาะบัด
เลยเดี๋ยวนี้
แหม
โอ้ไกลไกล
เอา
สวยเอาแม่เอาแม่เอาแม่ความโลภความโลภความโลภความ
ผมไปก่อนละ
งำ
เอ็มโฟ
อู้บ่ทันเลย <laughs> อู้บ่ทันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไหมเอากล้องไหม
เอ้ย
ข้างบนโอ้มีคนเอา
อ้ายเรือมันออกแล้วเดะอ้าย
มันอ้อมหลังฉันแล้ว
มีคนเอาของไปแล้วข้างบน
เรือมันออกแล้วเดะ
อุ้ยบ่ทัน
ผู้ใดไปอะ
บ่ทัน บ่ทันอีกแล้ว
ผู้ใดไปนำเรือ
ผมจิผมจิ
ความเร็ว
ไปเฮา
รอดปะวะโดดลงก่อน
ความเร็วความเร็วเป็นของปีศาจ
รอดรอดรอดนายต้องรอด ไปเฮา
เฮ้ยหนูเห็นอ้าย
นี่ผมลงมาแล้ว
จัด
บีหายเป็นวาบๆจั่งใดบุหนูเห็นเลาเป็นวาบๆจั่งใดบุ
เนาะ
มันเป็นกระตุกว่ะ
เอ้าคือเป็นมันคือเป็นบังคับแนวนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขับขับให้ผมแนวขับให้ผมแหน่
มา
แนวบังคับมันคือเป็นจั่งซี้วะ
เสียแต่ผู้หนึ่ง
ยาน
ได้สี่ดิ
ยานพาหนะ
ผมอยู่ครับผมอยู่
โอ้
เราไปแล้ว
ผมอยู่บ้านเทพ
เราไปน้ำเรือ
โอเค
โอเคโอเคไปหากันเอาไปหากัน
หมองจอดมันสิเป็นหม้องสุดท้าย
ไป ไปสถานีต่อไป
บ่
เอ้าแล้วซี่บ่มาบ่บ่ไปเรือบ่
อุ้ย แต่ว่า
ไปครับไปบัวครับมันผมมีของ
แต่ว่าเราขึ้นเรือหม้องจอด
ของเขาเอาไปหมดแล้ว
อ่าเรือมันจอดแล้วมันขึ้นบ่ได้ละ
เออเอา
เย้ได้อยู่นะอ๋อมันจอดแล้วติ
นี่ละ มันจอดได้นั่นเออ
แม่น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 อ้ายมันจอดแล้วพอ
แล้ว airdrop บ่ลงวะ
เฮ้ยตัว
เฮ้ยมีคน
อื้อหือเย้
โอ้กระตุก
เจ็บมาก
เอามัน
ลูกลงปอบ
เจ็บแหงอาจารย์หลังห้องน้ำ
คน
ใช่ละ
โอ้ยตาย
เรือมันจอดแล้วไม่คันน่ะ
ตายแท้
ตายแท้ตายแท้แท้
พวกนี้มันมาจอบเอาเรือ
เอ้ามันมัน
พวกนี้มันมาจอบคน
มันไปแล้ว
สวยเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามี
หลังยิงมาเหรอโอ้ยหวานเจี๊ยบ
อุ้ยเจ็บ
เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อ๋อคือนี่
รถก็เป็นกุญ
เสียงชีวิตนี่
อ๋ออ๋ออันนั้นคนเด้อน่ะ
มีคนปะนะ
แล่นอยู่น่ะ
มีใครจะด้วย
คนเด้อน่ะไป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 
เอาวะ มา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 
เอาครับเอาเอาเอาไปไปไปผู้ใดผู้ใดละนั่งเทิงนั่น
มา เหลียสิ
ตกซะเนาะโนนตกซะเนาะ
ไป
เออ
อยู่นี่อยู่ข้างนี่
ไปไปไปใส่มือใส่มือครับ
มีโต
โอเคโอเคอ้อมก่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมหาก่อนมุมยิงไปโอ้นี่เด็ก
หมอ
ดอกหรือยังวะ
ไปไปไป
เจ็บมาก
อืมถืออยู่
เรียบร้อยหมดครับหมดตีเลย
เอ๊ะ สวย
เออ
เก็บของ
เก็บของเก็บของเก็บของ
นี่มียังวะไม่มีอ้าว
รวยแล้วรวยแล้วมื้อนี้
โอ้คือบ่มีลูกคือบ่มีลูกเจ็ดเลย
สบายใจฮะออกวงมา
เข้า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยตายแล้ว น้ำมันเบิด
เก็บ
น้ำมันเบิดน้ำมันเบิด
เก็บบ่ได้
น้ำมันเบิดสวยแล้ว
น้ำมันเบิด
มีตัวมีตัวโอ้
แต่ละ
เอาเลย
เอาชิบหายแล้ว
สวย
นี่มีมีรถ
เอาความเขาวง
มีรถข้างหน้า
มีรถมีรถมีรถ
เอ่อวง
มีรถข้างหน้า
มีรถมา มารถมารถ
แห้งวงนี้แห้ง
มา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  เออต้องปุ่มจั่งซี้ซะแหม
เออ
ข้อยไปตั้งผิด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเข้ามา
เสร็จละ
ช่วยด้วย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 
ใช่ล่ะ เอ้า
อยู่นี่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 
Watch out! Watch out!
โอ้พูดทั้งหนาทั้งหนาอาจารย์ทั้งหนา
อยู่อยู่หน้าผมอาจารย์
โอ้โอ้
<laughs>
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ไปไปไป ปั๊มยาไว้
โอ้โหมียาใหญ่
ปั๊มยานำ
ป๊าดปิงร้อยห้าสิบบ่แปลกที่ที่มันวาบ
ยาเดียว เออจังว่ามันกระตุกกระตุกกึกกัก
เออแม่น
เขาวงไปก่อนเฮา
อื้อมีมี
ปิด
เอ้ย
คน
เสียง
มีมีรถ
มี
มีคน
เอ้ยพุ่ม
มีมี
ขี่คนนำ
มัน
พุ่ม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 
ก้นเรา
ขี่
พุ่มพุ่ม
มันขี่สาด
อุ้ยรถอ้ายแล้วไปเกิดมา
มันลงมันลง เขาวงก่อนเฮา ไอ้ยะ
มีคนอยู่ไอ้บ้าน
คือมีคนเหรอ
เอ้า เอ้า
อาจารย์
เอ้า ทั้งราคาก็มีโอ้
เจ็บมากเจ็บมาก
Don't give up.
เจ็บมากโดดลงแล้ว
Watch out! Your teammates can still recall you. Help! Watch out!
เออ
เอ้า
อยู่เลย ไปทาง
ป๊าดทางใดแน่นี่
หลาย หลายแห่ง โอ้ยเราก็เรียบร้อยครับพี่น้อง
เดี๋ยวจังว่า
ซีอุ่นอัว
ว่าเขาจะรีบนี้ปานใด
ซีอุ่นหัวกระตุกชิบหาย ยาย